การไหนเนี่ยจะรัก FC เท่าพี่เดไม่มีหรอก ในประเทศไทยนี่มีรายการเดียวพี่เดเนี่ยเป็นคนที่รัก FC มากใครจะว่าพี่เดเป็นคนยังไงแล้วแต่นะแต่พี่เดก็รัก FC นะเดี๋ยวจดไว้ก่อนเดี๋ยวกูลืมอีกนะ 729/1 นะครับพี่เดเนี่ยความจำไม่ดีเพราะแก่แล้วใครๆก็บอกโอ้โหพี่เดแม่งนะเสียดสีนะครับนะจำอะไรก็ไม่ได้แม่นกฎหมายเปิดตำราเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยผมจะฟ้องแล้ว ไอ้คนที่ไปบอกผมเนี่ยแม่นกฎหมายแต่ต้องเปิดตำราเสียดสีผมเนี่ยแล้วก็บอกว่า พยานต่างๆเนี่ยก็ตัดพยานทิ้งหมดเลย นะดิฉันไม่รู้เรื่องเลยพี่เดตัดพยานทิ้งอาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะฟ้อง เพราะเป็นเรื่องไม่เป็นความจริงทั้งนั้นนะครับกล่าวหาว่าพี่เดเมาเหล้าไม่ไปศาล พี่เดเอาเปรียบเบิกแต่เงินงานไม่ทำโอ้โหใครก็ต้องมาจ้างพี่เดทำคดีนะครับไปให้สัมภาษณ์อย่างนั้นเพราะฉะนั้นอาทิตย์หน้าก็เตรียมรับหมายศาลจุกรู จุกรูใครที่แล้วแต่ที่ด่าทอพี่เดได้รับความเสียหายอาทิตย์หน้าได้รับหมายศาลทั้งคนให้สัมภาษณ์สำนักข่าวสถานีโทรทัศน์ฟ้องหมด นะครับผมไม่สนใจไอ้พวกสถานีโทรทัศน์อะไรต่างๆนะครับหรือว่านักข่าวที่ทำให้ผมเสียหายนะคุณก็เตรียมได้รับหมายศาลแล้วคุณก็ไปชี้แจงที่ศาลถ้าคุณชี้แจงได้คุณก็ชนะชี้แจงไม่ได้ก็รับโทษไป ผมไม่จำเป็นต้องไปแคร์ช่องนั้นช่องนี้นะแล้วก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาทำให้ผมเสียหายเพราะฉะนั้น อาทิตย์หน้าก็เตรียมรับหมายศาลกันไปนะครับที่กล่าวหาว่าหนึ่งผมขี้เมา เอาเวลาไปเที่ยวไม่ทำคดีเอาเปรียบ จ้างแล้วเสียดายเงินนะครับทำคดีแพ้ตัดพยานโดยที่ว่าลูกความไม่รู้เรื่องเป็นความเท็จทั้งสิ้นนะครับอาทิตย์หน้าก็ได้รับหมายศาลกันทั่วหน้าทั้งคนให้สัมภาษณ์คนสัมภาษณ์เจ้าของสถานีนะบก.อะไรผมจัดให้หมดผมดูแลให้ครบถ้วนนะครับและไม่ต้องโทรศัพท์มาขอโทษอะไร นะครับ ว่ากันไปตามกติกากระชงกระเช้าไม่ต้องเงินทองไม่ต้องเล่นกันเต็มสูตรไปเลยอาทิตย์หน้าเพราะฉะนั้นนะใครก็แล้วเนี่ยที่บอกว่าจารย์เดขี้เมาเอาแต่เที่ยวไม่ทำงานไปจ้างแล้วก็เสียดายเงินเอาเปรียบไม่เคยดูที่เกิดเหตุตัดพยานทำให้คดีแพ้พวกนี้ ต้องได้รับหมายศาลในอาทิตย์หน้านะครับอันนี้ก็จารย์เดเล่าให้ฟังนะ ไม่ต้องห่วงนะครับพี่เดก็จะไม่ตอบโต้และจะฟ้องไอ้พวกนักข่าวพวกเนี้ย ไอ้พวกนี้มันก็คิดว่ามันเป็นฐานันดรที่สี่วันๆมันอยากจะด่าพี่เดอะไรก็ได้นะอยากจะนำเสนอข่าวได้ไม่มีกฎหมายที่จะไอ้คุ้มครองสถานีโทรทัศน์ผู้ดำเนินรายการและนักข่าวนะว่าคุณสามารถนำเสนอข่าวกระทบสิทธิบุคคลอื่นได้ นะครับนะและไอ้พวกสำนักข่าวที่ทำตัวเป็นศาลเตี้ยเดี๋ยวก็จะได้ต้องได้รับหมายศาลแล้วไม่ต้องมาเจรจาอะไรกับผมนะว่ากันตามกติกาไปนะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับพี่เดเขาก็ซัดเต็มเหนียวเต็มข้อ นะครับอาทิตย์หน้าเป็นต้นไปก็เริ่มดำเนินการฟ้องร้องกับบุคคลที่ทำให้พี่เดได้รับความเสียหายบอกว่าพี่เดเป็นคนเมาเหล้า นะเที่ยวต่างประเทศไม่สนใจคดีเบิกแต่เงินตัดพยานจนคดีแพ้ สมรู้ร่วมคิดกับจำเลยอะไรต่างๆพวกนี้ นะครับซึ่งไม่เป็นความจริงแล้วให้เขาไปชี้แจงที่ศาลถ้าเขาชี้แจงได้เขาชนะชี้แจงไม่ได้เขาต้องได้รับโทษ ตามที่กฎหมายกำหนดไว้นะครับ เอาเรากลับมานะครับตะกี้เราพูดถึงเรื่องความผิดเกี่ยวกับศาสนาไปแล้วอันแรกก็คือเรื่องการเหยียดหยามศาสนาไปแล้วอันต่อมาก็คือการก่อความวุ่นวายในวัด อันนี้มีโทษจำคุกไม่เกิน1ปีปรับไม่เกิน 20,000 บาทนะครับนะครับไปแล้วอันสุดท้ายความผิดเกี่ยวกับศาสนาคือการแต่งกายเป็นภิกษุโดยมิชอบก็คือพูดง่ายไม่มีสิทธิ์หรอก นะสึกจากพระแล้วก็ยังเอาจีวรมาใส่ นะครับอย่างเงี้ยหรือว่าพระปลอมอะไรพวกนี้นะแต่งกายหรือใช้เครื่องหมายพระ นะครับโดยไม่ชอบเพื่อให้บุคคลอื่นเชื่อว่าตนเป็นพระจำคุกไม่เกิน1ปีปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ นะครับอันนี้ก็ คำว่าพระเนี่ยหมายถึงพระตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พ.ศ. 2505 นะครับเพราะนั้นนะครับมีคำพิพากษาฎีกาที่เคยตัดสินเรื่องไอ้พวกแต่งกายเลียนแบบพระก็คือคำพิพากษาฎีกาที่3699ถึง3739/41 3699ถึง3799/41อันนี้อาจารย์เดก็นำมาเล่าสู่กันฟัง นะครับนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ นี่ก็เอามาจากหนังสือของท่าน สารัตน์เป็นผู้พิพากษาหัวหน้าคณะที่ศาลอาญาถ้าใครไปศาลอาญาก็ยังเจอท่านสารัตน์ นะครับนะท่านก็แต่งหนังสือพวกอย่างเงี้ยเยอะ นะครับเพราะนั้นก็ นะครับมี3แบบนะครับความผิดเกี่ยวกับศาสนาในปัจจุบัน1เหยียดหยามศาสนา2ก่อความวุ่นวายในวัดข้อ3นะครับแต่งกายเลียนแบบสงฆ์มาตราหรือว่าไม่มีสิทธิ์ใส่เครื่องแบบพระดันไปใส่มาตรา208นะครับมี3อย่างก็หวังว่า นะครับ พี่น้องประชาชนจะได้ประโยชน์ นะครับบางทีสึกไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็กลับมาใส่ใหม่อันนี้ไม่ได้นะผิดนะคำพิพากษาฎีกาที่4499/39สึกไปแล้วเอาเครื่องแบบพระมาใส่ใหม่ไม่ได้ นะครับยกเว้นว่าการสึกพระโดยตำรวจแล้วเขาไม่เต็มใจถ้าไม่เต็มใจอย่างเงี้ยเขายังกลับมาเป็นภิกษุได้ นะครับเพราะการสึกเนี่ยนะครับศาลฎีกาเนี่ยครับ ฎีกาเนี่ยครับ เคยทำไว้ในฎีกาที่ 1798/4 จะต้องเป็นกรณีสึกสละสมณเพศด้วยความสมัครใจนะเป็นไปตามกฎหมายพรบสงฆ์มาตรา 29 นะครับเนี่ยไปสึกหน้าพุทธรูปบางทีเขาไม่สมัครใจ นะครับ ถึงแม้จะเปลื้องจีวรเนี่ยก็ไม่เป็นเหตุให้สละสมณเพศก็ยังกลับมาใส่จีวรได้เหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็ นะฮะก็ให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนกันนะครับนี่ตำราเตรียมพร้อม นะครับเดี๋ยวไอ้พวกเนี้ย ไอ้ความผิดเกี่ยวกับศาสนาช่วงนี้ประชาชนกำลังให้ความสนใจเดี๋ยวพี่เดเขาอัพขึ้น นะครับนะอัพขึ้นแพลตฟอร์มสีฟ้า นะครับส่วนตตคงไม่ได้มั้งนะครับตตอาจจะเป็นลักษณะเป็นการพูดการอะไรก็ว่ากันไปนะครับเข้ามากดติดตามกดชื่นชอบกดแชร์นะครับใครเห็นว่าพี่เดเนี่ยโอ้โหให้ความรู้ดีสนุกสนานเฮฮาจุกรูก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์จุกรู จุกรูนะครับ นะครับเรียบร้อยนี่ครับหมดไปหนึ่งเล่มแล้วครับนะฮะโอ้โหนี่หนาเลยเนี่ยตำรับตำราเนี่ยเตรียมพร้อมไปนะพี่เดในเวลาพูดไม่ได้พูดน้ำลายนะศึกษาค้นคว้าอ่านมาถึงแม้ใครจะบอกว่าเป็นคนโง่เรียนหนังสือไม่เก่งความจำไม่ดีแต่พี่เดเป็นคนขยัน นะครับเตี้ยสั้นแต่ขยันนะครับนะครับเป็นคนขยันคนอื่นก็อาจจะเก่งนะปากเก่งหรืออะไรเก่งไม่รู้แต่เราเป็นคนขยันเราไม่ใช่คนเก่งคนอะไรแต่เราขยันอ่านแม่งทุกวันน่ะคนอื่นเขาอ่านรอบเดียวพี่เดอ่านแม่ง100 รอบนะครับนะอันนี้ก็ฝากไว้อ้าวมีเรื่องอะไรบ้างครับ ตอนนี้แม่งก็มีแต่เรื่องพระนี่แหละ เรื่องพระเรื่องเจ้านี่ละเยอะแยะไปหมดเลยวันๆนะ ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับวันๆนะ นะครับนะฮะเดี๋ยวดูนะครับจุกรูกันนะครับพี่น้องครับ นะครับ เขาบอกว่าการเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องพระภิกษุมีความสัมพันธ์ชั้นชู้สาวกับผู้หญิงเป็นประโยชน์กับประชาชนไม่มีความผิดนะครับฎีกาที่ 1072/2507 เพราะนั้นเราเอาเรื่องพระเสพเมถุนพระไปมีเมียอะไรต่างๆนำเสนอเนี่ยไม่มีความผิด จุกรูเพราะเป็นประโยชน์กับประชาชนนะครับฎีกาที่ 1072/07 นะพระเข้าหาแม่ชีอันนี้ก็เหมือนกันนะครับสามารถเปิดเผยได้ฎีกาที่ 1072/07 เพราะนั้นเรื่องพระไปอยู่กับชีพระสีกาอะไรนำเสนอเต็มเหนียวครับนะครับนะฮะได้เลยนำเสนอเรื่องนักการเมืองอันนี้ก็ไม่มีความผิดนะครับฎีกาที่ 7435/41 นะครับกล่าวหาสสสวนักการเมืองทุจริตได้หมดฎีกาที่ 683/2479 วิพากษ์วิจารณ์ตำรวจรีดไถรับสินบนนะครับก็ไม่มีความผิดก็ 1362/14 นะครับอะไรที่มันดูแล้วนะครับ นะครับเป็นประโยชน์กับประชาชนเนี่ยเราพิสูจน์ได้ไม่เป็นไรนำเสนอได้เต็มที่เลยแต่การจะกล่าวอะไรให้ร้ายใครเนี่ยจะต้องมีพยานหลักฐานไม่ใช่มีปากก็มีน้ำลายก็พูดไป นะครับจุกรูนะครับส่วนเรื่องส่วนตัวนะครับ เรื่องส่วนตัวที่ไม่เกี่ยวกับหน้าที่การงานเช่น นิสัยใจคอความประพฤติส่วนตัวเรื่องในครอบครัวเสือผู้หญิงอะไรต่างๆยักยอกชู้สาวเรื่องเพศ นะครับอะไรส่วนตัวของบุคคลเนี่ยไม่ได้ นะครับยกเว้นพระเพราะนั้นไปพูดถึงเรื่องมีเมียน้อยมีผัวหลายคน นะพาผู้หญิงขึ้นคอนโดนะครับอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะใครถ้าไปกล่าวหาไปนำเสนอข่าวว่าผู้ชายคนนี้พาผู้หญิงขึ้นคอนโดพาเข้าม่านรูดอย่างเงี้ยเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับถึงแม้เป็นเรื่องจริงก็เป็นการหมิ่นประมาทเขาก็สามารถจะฟ้องได้ทั้งคนที่พูดฟ้องสำนักข่าวนักข่าวฟ้องเรียกค่าเสียหายได้หมดร้องเรียนกสทช.อะไรต่างเขาทำได้หมดแต่เป็นไปตามฎีกาที่ 952/2474 เพราะฉะนั้น เรื่องชู้สงชู้สาวเนี่ยเป็นเรื่องส่วนตัวไม่เป็นประโยชน์กับประชาชนฎีกาที่ 3252/43 เพราะฉะนั้นสำนักข่าวต่างๆเนี่ยบางทีก็ไม่ได้ศึกษาหาความรู้แล้วจะเอายอดวิวยอดไลค์เนี่ยสุดท้ายก็ต้องไปจ่ายเขาคดีละ5 ล้าน10 ล้าน นะครับถ้าไม่จ่ายก็ต้องติดคุกติดตารางแล้วก็ยังโดนกสทช.เล่นงานอีกเพราะฉะนั้นสำนักข่าวในการนำเสนอเรื่องชู้สาวก็ต้องระวังเพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัวไม่เป็นประโยชน์กับประชาชนนะครับนะถึงแม้เป็นเรื่องจริงอย่างเงี้ยสมมุติว่าผมมีเมีย5 คนเนี้ย นะสำนักข่าวเอาเรื่องพี่เดมีเมีย5 คนอะไรไม่ได้ นะครับเพราะเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับนะฮะอันนี้เล่าให้ฟังนะครับเพราะฉะนั้นก็ระวังเมียน้อยเมียหลวงชู้สาวอะไรไม่ได้หมดพาผู้หญิงขึ้นโรงแรมขึ้นคอนโดอะไรไม่ได้นำเสนอไม่ได้ใครนำเสนอก็ต้องได้รับหมายศาล อันนี้ก็เล่าให้ฟังนะครับเข้าใจนะ นะครับ ชัดเจนนะครับให้ความรู้กันเต็มที่ นะครับใครชอบก็เข้ามาไม่ชอบก็ดูได้ นะครับอาจารย์ใส่เสื้อสวยขอบคุณครับเสื้อก็ซื้อมาจากประเทศญี่ปุ่น นะตอนไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับเสื้อนี้เป็นเสื้อเขาเรียกอะไรสไตล์ฮาวายมันก็ให้มันสดชื่นในวันเข้าพรรษาแล้วหลวงพ่อก็ไม่มีแล้ววัดแทบจะร้างอ่ะ บางวัดยกเลิกการเวียนเทียนก็มี นะครับ นะครับจุกรู จุกรู นะครับนี่ตำรับตำราบานอยากรู้อะไร inbox มาบอกอาจารย์เด นะมีปัญหาข้อกฎหมายได้รับหมายเรียกได้รับหมายศาล ชีวิตมันสิ้นหวังไม่รู้จะไปปรึกษาใครก็โทรศัพท์มาอาจารย์เดก็ให้คำแนะนำ นะครับทำผิดก็รับสาภาพไปเจรจาเยียวยาเข้าไปทำถูกก็สู้ไป ชีวิตมันก็มีอยู่แค่นั้นแหละไม่ผิดก็ถูก นะครับชีวิตเรามีแค่นั้นนะไม่ใช่ทำผิดแล้วจะไปถูกบุกรุกที่ป่าสงวนบุกรุกที่สปก.นะมีคนแนะนำให้สู้คดีอย่าลืมนะคนติดคุกเนี่ยคือเราไม่ใช่ทนาย ดังนั้นเนี่ยเราต้องดูนะครับ แล้วเดี๋ยวนี้ไอ้พวกบัญชีม้าเนี่ยเต็มไปหมดเลยบางคนแนะนำให้สู้นะสู้ก็ติดคุกหัวโต คำพิพากษาของศาลฎีกาเยอะแยะอาจารย์โพสต์ไว้ที่ แอปฟ้า บัญชีม้าสู้ไม่รอดไม่ต้องสู้เลยนะครับอย่าไปหลงเชื่อนักกฎหมายอะไรต่างๆบัญชีม้านี่คือติดคุกสถานเดียว นะคำพิพากษาศาลฎีกาบอกว่าอะไรครับ การเปิดบัญชีแล้วเอาให้คนอื่นเอาไปใช้เนี่ยผิดวิสัย นะครับผิดวิสัยของวิญญูชน นะครับอันที่สอง เชื่อว่ามีเจตนาร้ายที่จะให้เอาบัญชีของตัวเองเนี่ยไปสนับสนุนการ การกระทำความผิด ดังนั้นเนี่ยใครก็แล้วแต่ที่เปิดบัญชีม้าเนี่ยติดคุกสถานเดียว ไม่มีทางสู้คดีได้ติดคุกและศาลไม่มีการรอลงโทษ ดังนั้นก็อย่าไปหลงเชื่อไอ้พวกที่ปรึกษากุนซือทั้งหลายที่มันบอกว่าสู้ได้สู้สู้สู้นะถึงเวลาก็1เสียเงิน2ติดคุกและติดนานกว่ารับสารภาพก็จบไป นะครับเปิดบัญชีม้าไม่มีรอดนะครับ คำพิพากษาฎีกาเยอะนะอาจารย์เดเนี่ยโอ้โหไปโพสต์ไว้เนี่ยที่แอป อย่าไปหลงเชื่อ นะครับฝากเลยนะบัญชีม้านะติดคุกอย่างเดียวอย่าไปหลงเชื่อที่ปรึกษาทั้งหลายไอ้พวกนั้นนะได้ตังค์ นะครับแล้วสู้คดีได้ตังค์เยอะเรื่องละหลายแสนเนี่ยนะสบายรวยกันเลยสบายเอาไปซื้อไวน์ซื้อกับแกล้มมันสบายเลย นะครับนะครับเงินเลือดเนื้อเราทั้งนั้นน่ะ นะครับนะไม่รอดครับมันผิดวิสัยมีใครล่ะเปิดบัญชีแล้วไม่ใช้เองให้คนอื่นเขาใช้เราไม่สงสัยแล้วทำไมเขาไม่เปิดใช้เอง ศาลถามคำพิพากษาศาลฎีกามันผิดวิสัยเขาก็เปิดบัญชีเขาได้แล้วทำไมต้องให้เราเปิด นะเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกนะครับใครฟังอาจารย์เดนะมีญาติพี่น้องเนี่ยโทรศัพท์ไปบอกเลยบัญชีม้าไม่ต้องสู้ติดคุกอย่างเดียว นะพี่เดไปศาลเนี่ยเจอพวกบัญชีม้าเนี่ย FC เดินกันสลอนเลยพี่เดบอกอย่าสู้นะ อย่าสู้ นะครับอย่าคิดสู้ติดคุกตายยอมรับสารภาพไป นะอ้างไม่รู้บ้างละถูกหลอกถูกอะไรศาลไม่เชื่อนะ ถูกหลอกอะไรเงี้ยศาลไม่เชื่อนะศาลไม่เชื่อมัน ผิดวิสัย นะครับเพราะนั้นก็อย่าไปสู้ฟอกเงินแรงต่างเนี่ย นะถ้าจะจ้างทนายก็จ้างทนายเพื่อที่จะทำให้มันหนักเป็นเบา นะไม่ใช่ทำให้เบาเป็นหนักถ้ารับสารภาพเนี่ยอาจจะรอการลงโทษได้บัญชีม้าแต่ปรากฏว่าอะไรนะเราไปจ้างทนายจ้างที่ปรึกษากฎหมายทำให้เบาเป็นหนัก เพราะไปยุยงส่งเสริมให้เขาสู้ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจแนวคำตัดสินศาลฎีกาเยอะแยะ คดีค้ายาเสพติดจะไปสู้ยังไงจับได้คาหนังคาเขายังอย่าไปสู้นะครับ อย่าไปส่งสู้นะโดนหลอกโดนอะไรศาลฎีกาไม่เชื่อ จำพี่เดไว้ช่วยไปโพสต์แจ้งชาวบ้านบอกไปหน่อยนะคนหนึ่งมาดูพี่เดปุ๊บบอกไปสัก20คน นะครับว่างๆบอกมาดูเนี่ยอาจารย์เดเขาไลฟ์เนี่ยโอ้โหความรู้แม่งนะพร้อมกับความบันเทิงเลยช่องไหนไม่มันเท่านี้แหละ จุกรูนะครับแล้วก็คนแก่นะครับ อย่าเล่นมือถือเยอะดูเฉพาะช่องอาจารย์เดอย่างเดียวเตือนภัยทุกวันอย่าไปเที่ยวกดนั่นกดนี่กดนี่กดนั่นกดอะไรกดไปกดมาหมดตัวและที่สำคัญอย่าเก็บเงินไว้ในบัญชีเยอะ นะครับอย่าเก็บเงินไว้ในบัญชีเยอะอันนี้ก็ฝากไว้นะฮะถ้าเราเก็บเงินไว้ในบัญชีเยอะ นะครับนะเก็บเงินบัญชีเยอะแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็เสร็จแล้วไปผูกกับ มือถือบ้าง mobile banking บ้างกดไปกดมาเงินเรียบอย่างเมื่อวานเนี่ยมาปรึกษาผมเนี่ยโอ้โหมัน 4-5 บัญชี คนแก่เนี่ย ไอ้มิจฉาชีพมันบอกว่าเนี่ยพัสดุของคุณเนี่ยตกหล่นอยู่ตอนนี้เสียหายไปแล้วเดี๋ยวเราจะชดใช้ค่าเสียหายให้กดQR code กดไปกดมาเงินหายไป4บัญชี 2-3 ล้านบาท นะครับเข้าใจไหมฮะกดไปกดมาแล้วก็เรามีบัญชีเนี่ยคนแก่ๆนะครับเก็บเงินไว้สัก10,000 20,000 50,000พอแล้ว นอกนั้นเอาบัญชีอย่าไปผูกไว้กับ mobile banking มันโกงไม่ได้ นะครับนะครับเข้าใจนะอันนี้ก็ให้ความรู้กันนะครับพี่น้องประชาชนหวังว่าพี่น้องประชาชนจะได้ความรู้บอกกันไปเตือนภัยนะครับแล้วก็ใครก็แล้วแต่นะครับนะได้รับหมายเรียกได้รับหมายศาลจากตำรวจจากศาลจากอะไรเนี่ยก็ต้องไปถ้าหมายเรียกตำรวจก็ต้องไปไม่ไปเดี๋ยวหมายจับจะมานะคดีไหนทำผิดจริงก็ รับสารภาพแต่ถ้าเกิดจะยื้อเวลาก็ปฏิเสธไปก่อนแล้วหลังจากนั้นก็มาเจรจาชดใช้ค่าเสียหายเยียวยาเขา นะครับมันมีทางออกชีวิต ไม่ใช่ได้รับหมายเรียกก็หนีเลยหนีเลยก็เจอหมายจับชีวิตมันมีทางออกไม่จำเป็นต้องไปทำร้ายตัวเองนะครับนะคดีความคืนรถคืนบ้านมีหมายมาก็จ้างทนายใกล้บ้าน 2,000 3,000 เขียนคำให้การสู้ นะศาลก็ไม่ต้องไปเองถ้าเราเป็นลูกจ้างก็มอบอำนาจนะ อะไรต่างๆให้ญาติพี่น้องไปได้ นะเดี๋ยวนี้คดีเกี่ยวกับไฟแนนซ์นะเขาใช้ e-filing ไม่ต้องไปครับสืบพยานกันทางมือถือนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ขอให้ทุกคนมีกำลังใจในการเดินหน้าสู้ชีวิต เข้าใจนะครับ นะฮะเข้าใจนะฮะ นะครับ นะครับ นะฮะมีอะไรบ้างครับจุกรู จุกรูนะครับก็เรียนให้พี่น้องประชาชนทราบกันนะครับ นะครับ ว่ากันไปมีอะไรบ้างครับ นะครับในวันนี้นะครับอยากมีข่าวสารอะไรมีแต่ข่าวพระนี่แหละ นอกนั้นก็เป็นอะไร นะฮะ นะนอกจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของอะไร เขาเรียกว่าอะไรวันนี้นะวันนี้ก็มีเรื่องการเมืองเรื่องทักษิณ นะหลังจากไปออกเนชั่นคนก็มีทั้งคนชมและคนด่าคนชอบทักษิณก็บอกโอ้เก่งจังเลยทักษิณเก่งวิสัยทัศน์อย่างนั้นอย่างนี้ประเทศเราถ้ามีทักษิณสักคนหนึ่งเราก็ประเทศเราไม่ลำบากหรอกเพราะทักษิณบอกเขาไม่โง่เขาเป็นคนฉลาด นะยังไงไงเขาก็มีอำนาจต่อไปเขาดูแลประเทศชาติทั้งการเมืองทั้งเศรษฐกิจไม่ต้องห่วงนะอันนี้ฝ่ายที่เชียร์ แล้วก็บอกว่าไม่ต้องห่วงแก้ปัญหาเศรษฐกิจเจรจาภาษีกับทรัมป์ไม่ต้องห่วงแก้ปัญหาได้หมด ความยากจนแก้ได้หมดนะฝ่ายที่เชียร์เขามองทักษิณว่าเก่ง คือมองเป็นเทวดาไปเลยฝ่ายที่ไม่ชอบ นะครับหรือฝ่ายที่กลางๆเขาก็มองว่าทักษิณหนึ่งขี้โม้ นะเป็นคนขี้โม้ขี้คุยอวยตัวเองเก่งแบบนั้นเก่งแบบนี้ทั้งๆที่ตัวเองก็อายุมากจะเท่าไหร่แล้วจะ80แล้ว นะความสำเร็จก็เป็นความสำเร็จในอดีตเมื่อ 20-30 ปีที่แล้วโลกมันเปลี่ยนแล้วยุคโบราณกับยุคดิจิตอลอันนี้ฝ่ายที่ไม่ชอบก็มองว่าทักษิณนี่ขี้โม้ขี้คุย นะครับไม่สามารถแก้ปัญหาอะไรได้ดีแต่โม้ดีแต่คุยบางคนก็บอกทักษิณนี่เหยียดหยามประชาชนหรือเปล่านะประชาชนไม่ได้กินแกบกินหญ้าอะไรก็ว่าไป นะครับก็แล้วแต่ฝ่ายไม่ชอบ นะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องเอาลูกสาวก็เก่ง อะไรต่ออะไรต่างๆตัวเองก็เก่งลูกก็เก่งนะครับเก่งกันทั้งพ่อทั้งลูกเป็นคนฉลาดไม่ได้โง่แต่ทำไปทำมาก็ พูดกลับไปกลับมาว่าอะไร ตัวเองก็ไปเสียท่าฮุนเซนไม่คิดว่าฮุนเซนจะทำกับลูกแบบนี้ นะครับผมก็งงทักษิณก็พูดไปพูดมากลับไปกลับมา เป็นคนฉลาดไม่โง่แต่โดนฮุนเซนหลอกทั้งพ่อทั้งลูก ลูกก็โดนหลอกโดนอัดเทปอัดเสียงพูดไปน้ำตาคลอไป นะครับนะอันนี้คือฝ่ายที่เขาไม่ชอบเขาว่านะ นอกจากนั้นก็อะไรต่ออะไรต่างๆก็ขี้โม้ว่าตัวเองสามารถแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้ถ้าแก้ได้จริง2 ปีที่ผ่านมาประชาชนคงอยู่ดีกินดี การท่องเที่ยวอะไรต่างๆก็คงจะมีคนมาเยอะทุกวันนี้ก็ไม่มีข้าวของแพง นะครับเศรษฐกิจย่ำแย่ นะครับแล้วก็พูดไปถึงพรรคภูมิใจไทย อะไรต่างๆแซะกันไปแซะกันมานะครับนะ ส่วนตัวผมมองว่าการออกมาของคุณทักษิณก็คือได้เวลาพอสมควรและกระแสกระเสือมันน่าจะพอสมควรแล้วก็เลยออกมาแสดงจุดยืนทางการเมืองของตัวเองว่าตัวเองยังอยู่ นะครับนะแค่นั้นเองไม่มีอะไรนะครับและผมเชื่อว่าประเทศเราก็คงจะต้องลำบากต่อไป นะแล้วเชื่อว่าทรัมป์ก็คงจะไม่ลดภาษีให้เราเราก็เจอ 36% ไป เพราะฉะนั้นการส่งออกของเรานี่ก็ลำบาก เพราะว่าเพียงแต่น้ำลายของคุณทักษิณผมไม่เชื่อว่าจะสามารถทำให้ประเทศดีได้ เพราะว่าน้ำลายทักษิณเนี่ยแกพูดมาตั้งแต่หาเสียงแล้ว นะน้ำลายของลูกสาวทักษิณก็เหมือนกันก็พ่นมาตั้งแต่หาเสียงแล้วก็ยังไม่เห็นมีทำอะไรสำเร็จไม่ว่าจะ digital wallet entertainment complex อะไรต่างๆก็ จบหมด นะครับก็ยังไม่เห็นบอกเศรษฐกิจจะดีก็ไม่ดีเพราะนั้นก็ นะครับถ้าคุณทักษิณอยากให้พี่น้องประชาชนเคารพรักเชื่อใจคุณ นะครับก็คือคุณต้องทำให้เศรษฐกิจดี ทำได้ไหมล่ะ เศรษฐกิจดีแล้วก็เจรจาภาษีกับทำให้สำเร็จ นะครับการคุยโม้โอ้อวดอย่างเดียวผมว่ามันช่วยอะไรไม่ได้ความเห็นผมนะส่วนตัวในฐานะประชาชน นะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าลูกสาวคุณทักษิณเนี่ย ความรู้ความสามารถอาจจะมีความฉลาดแต่ผมว่าไม่พอกับการแก้ปัญหาเศรษฐกิจที่มันกำลังตกหนักขนาดนี้ผมว่ามันต้องเปลี่ยนตัว นะครับเอาคนที่มีความรู้ความสามารถจริงๆมานะครับแล้วก็เรื่องต่อไปคุณทักษิณก็ห้าม ครอบงำสั่งการ พรรคเพื่อไทยนะครับดูลักษณะเนี่ยฟังเหมือนเป็นคนสั่งการบัญชาการทุกอย่างนะฟังแล้วคนเข้าใจแบบนั้น นะครับต้องให้นายกรัฐมนตรีหรืออะไรต่างๆเนี่ยมีอิสระในการบริหารชาติบ้านเมือง นะครับความคิดผมนะครับนะและผมเชื่อว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยเหลือน้อย เพราะคนมันไม่เชื่อแล้ว นะครับหาเสียงไว้เนี่ยยังทำอะไรไม่ได้สำเร็จเลย เศรษฐกิจก็แย่แล้วโม้ว่าสามารถแก้ปัญหานั่นปัญหานี้ได้แจกเงินก็บอกว่านะจะเกิดพายุหมุนพายุหมุนไม่เห็นมีอะไรหมุนเลยมีแต่ประชาชนเนี่ยหัวหมุนแล้วเป็นหนี้ไม่มีใช้ นะครับ มีอะไรบ้างครับ พลังประชารัฐแฉรัฐบาลตั้งสสออนไลน์888พัวพันพนันออนไลน์นั่งเก้าอี้กรรมาธิการตรวจสอบฟอกเงินแถมเปิดชื่อย่อคนใกล้ชิดนายกและรัฐบาลก้างชิ้นโตทำให้การปราบปรามสะดุด นะครับนี่8นาทีที่ผ่านมาจาก เพจของช่อง7นะฮะ นะครับนี่ก็เป็นข่าวที่น่าสนใจนะที่พลังประชารัฐเขาบอกว่ารัฐบาลตั้งสสออนไลน์888นะสสที่พัวพันเว็บพนันจริงหรือเปล่าถ้าพัวพันเนี่ย แล้วเอามานั่งเก้าอี้กรรมาธิการได้ยังไง นะครับนะต้องเร่งกรรมาธิการฟอกเงินด้วย นะสมมุติว่าไอ้สสคนนี้นะเราไม่รู้ว่าเป็นใครนะ มันเป็นคนฟอกเงินอยู่แล้วแล้วให้มันเป็นคนไปตรวจสอบการฟอกเงิน แล้วมันจะไปตรวจเจอแล้ว มันจะไปตรวจสอบหรือจะไปช่วยกันปกปิดไว้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่นะครับทางพลังประชารัฐเขาตั้งคำถามก็ดีนะครับเนี่ยดีนะครับที่พลังประชารัฐเขาพูดนี่ก็ดี ผมเห็นด้วยก็ดีดีดีนี่ลูกน้องลุงป้อมนะครับดีดีดีอันนี้เห็นด้วยนะครับสวัสดีท่านทนายความดร.สมพรนะครับพรรคพวกกันนะฮะ นอกนั้นก็เรื่องนะครับเนี่ยฎีกานะครับเปิดเผยพฤติกรรมพระเสพเมถุนไม่ผิด นะ3279/59เสนอแก้กฎหมายเอาผิดพระสงฆ์ติดคุกอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ นะครับนะครับนะควรจะเอาเข้าคุกครับนะครับมีอะไรบ้างครับที่น่าสนใจนะฮะ จุกรูนะฮะ ภาพพระ นอนกอดสีกาพระ นอนกอดมือสีกาอะไรต่างๆนะสีกาเอามือตบหัวพระอะไรต่างๆเนี่ยนะ มันก็ ดูแล้วมันก็หดหู่ใจชาวพุทธ นะครับพี่น้องครับ นะก็ไม่รู้จะว่าอย่างไรกันนะ มีอะไรบ้างครับ นะครับเนี่ย1 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับสำนักข่าว Today บอกทรัมป์กลับลำอเมริกาหันกลับมาหนุนยูเครนเตรียมใช้อำนาจประธานาธิบดีส่งอาวุธช่วยต้านรัสเซียเผยนาโต้พร้อมเสริมช่วยจ่าย 100% ซื้ออาวุธอเมริกาส่งให้ยูเครนด้วยนะครับก็พูดง่าย ตอนนี้ยูเครนก็ยังนะครับอเมริกาก็ยังต้องช่วยยูเครนยุโรปต้องช่วยเพราะถ้าไม่ช่วยเกิดยูเครนเจ๊งไป นะคิวต่อไปก็คือยุโรปอเมริกาก็ต้องเดือดร้อนเพราะฉะนั้นการช่วยยูเครนก็คือการช่วยตัวเองของยุโรปและอเมริกา ไม่มีของฟรีไม่มีในโลกอันนี้จากสำนักข่าว Today นะ นะครับร้านอาหารในพัทยาเริ่มปิดกิจการ นะครับนะครับก็เริ่มแย่กันแล้วครับร้านอาหารทั้งในกรุงเทพต่างจังหวัดก็เริ่มแย่ นะครับแย่กันหมดแล้วครับ นะครับลำบากครับ นะครับมีเขาบอกเตือนภัยนะครับ ผู้หญิงนะครับเข้าวัดแต่งตัวอย่าล่อแหลมนะครับเดี๋ยวพระตะบงตะบะแตกเข้าไปไง ยุ่งอีกครับ นะพระก็ไม่เคยมีเมียบางคน บวชมา 30-40 ปีไม่เคยลิ้มรสสตรี พอเห็นอะไรขาวๆอวบๆเข้ามาก็โอ้โหใจสลายหลวงพ่อ นะครับ มีอะไรกันบ้างครับที่น่าสนใจนะ นะครับ นะครับ นะครับ57 นาทีสุทธิชัยหยุ่นโพสต์คนนี้มีตำแหน่งอะไร คนนี้มีตำแหน่งอะไรเนี่ย คนนี้มีตำแหน่งอะไร เข้าบ้านพิษณุโลกร่วมประจำ นะครับนะเข้าประชุมทีมไทยแลนด์นะครับนี่ฮะสุทธิชัยหยุ่นถามว่ามีตำแหน่งอะไรถามว่ามีตำแหน่งอะไร ถ้าผมไม่เสือกแล้วใครจะเสือกจุกรูเสือกก็ไปเถอะตามสะดวกนะครับคุณทักษิณอยากเสือกก็เสือกไป นะครับนี่อะไรครับ21 นาทีคมชัดลึกเจ้าวาดวัดดังเพ่นหนีล็อกกุฏิ เด้งออกลายกลุ่มหลังพบเส้นเงินโยงสีกาทั้งที่ช่วงเช้ายังต้อนรับชาวบ้านทำบุญวันอาสาฬหบูชานะครับเขาบอกเป็น